นวัตกรรมเพื่อชาวนาและเกษตรกรไทยรู้จักไหมครับ อ้าวไหนรู้จักแล้วไม่ยกมือยกมือหน่อยใครรู้จักอ่า นะครับ ใครเป็นกรรมการของสมาคมนวัตกรรมเพื่อชาวนาและเกษตรกรไทยยกมือขึ้นครับ นี่กรรมการของเรานะครับคุณด้านหลังนะครับเลขาสมาคมอยู่ด้านนอกนะครับคุณ นี่โออยู่ด้านในแล้วนะครับคุณเหมือนฝันนะครับสิริเศรษฐากูลนะครับ และใครเป็นสมาชิกของสมาคมนวัตกรรมเพื่อชาวนาและเกษตรกรไทยบ้างครับยกมือขึ้นครับ ใครเป็นสมาชิกบ้าง อ่านะอ่านี่สมาชิกเราเรามีครบหมดผมชื่ออะไรครับ สาธุอนุโมทามิเป็นนายกสมาคมนะครับนวัตกรรมเพื่อชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับคุณเหมือนฝันนะครับเป็นเลขาธิการสมาคมเราหลายๆท่านเป็นกรรมการของสมาคมและเราในที่นี้กว่าครึ่งก็เป็นสมาชิกของสมาคม นวัตกรรมเพื่อชาวนาและเกษตรกรไทยดังนั้นสิ่งที่ผมจะนำมาคุยกับทุกท่านในวันนี้มันเกี่ยวกับพวกเราอย่างไรนะครับ สมาคมนี้จัดตั้งและนะครับได้รับการอนุมัตินะครับที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยดังนั้นสมาคมเราจึงเป็นสมาคมที่มีความเป็นนิติบุคคลมีกฎหมายรองรับนะครับและเราได้เคลื่อนร่วมกับองค์กรชาวนานะครับ ตั้งแต่สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนี่คือหนึ่งสมาคมนะครับสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นองค์กรตามกฎหมายนะครับที่มีประธานสภาเกษตรกรทุกจังหวัดทั่วประเทศทุกอำเภอนะครับแล้วก็มีระดับตำบล และก็ยังมีนะครับศูนย์ข้าวชุมชนสมาคมศูนย์ข้าวชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับมีกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับและก็ยังมีกลุ่มเครือข่ายชาวนา เราเลยรวมกันเป็นองค์กร เครือข่ายชาวนาไทยทำนะครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือทำกฎหมายขึ้นมาหนึ่งฉบับนะครับและองค์กรเครือข่ายชาวนาทั้งหมดให้ผมเป็นคนยกร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัตินะครับข้าวและชาวนาพศจุดจุดจุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะมีไฮไลท์ให้ทุกท่านเห็นว่าสิ่งที่เรามาอบรมกันสองวันท่านจะได้อะไรจากกฎหมายฉบับนี้และมันจะเป็นเครื่องมือให้กับท่านไปคุยกับชาวนาเกษตรกรทั่วประเทศอย่างไรถ้าเรามีเครื่องมือตัวนี้มันจะทำให้เรานำนวัตกรรมของเราไปสู่ชาวนาและเกษตรกรทั่วทั้งประเทศดังนั้นนี่คือเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราทำนะครับสิ่งที่ผ่านมาโดยระบบเดิมๆเนี่ยนะครับมันก็ได้ตามศักยภาพเราถูกไหมแต่เราไม่มีเครื่องทุ่นแรงผมกำลังทำเครื่องทุ่นแรงครับแล้วก็คุณพึ่งนะครับ ซี อี โอ ของเราเนี่ยนะครับเลขาธิการสมาคมของเราเนี่ยก็ไปร่วมนะครับประชุมกันที่สภาเกษตรกรแห่งชาติที่ศูนย์ราชการนะครับอาคารบีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะมานำเรียนทุกท่านวันนี้ว่าถ้าเราทำนะครับธุรกิจหรือเราจะทำในเรื่องของทำการเกษตรหรือนำสิ่งดีๆไปถ่ายทอดโดยพวกเรามีฐานะเป็นผู้นำนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าผมเองนะครับท่านสรวิทย์ท่านประธานหนึ่งเนี่ยนะครับท่านก็เห็นว่าน่าจะมาช่วยขับเคลื่อนตรงนี้ได้อย่างมีศักยภาพ ในห้องนี้นะครับผมเชื่อว่าต้องมีนะครับสิ่งที่ผมเคยทำมาในอดีต ที่ท่านคงจะเคยได้สัมผัสกัน ใครรู้จักกองทุนหมู่บ้านหนึ่งล้านบาทบ้างครับยกมือขึ้นครับ ครับ อ่ะใครเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านยกมือขึ้นครับ ใครเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านนะครับยกมือขึ้นครับ โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย อ้าวใครเป็นลูกหนี้กองทุนหมู่บ้านนะครับยกมือขึ้นครับ กองทุนหมู่บ้านคือนโยบายแรกที่ผมทำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และก็ส่งต่อให้คุณทักษิณคุณทักษิณประกาศขอยืมนโยบายดังนั้นคุณทักษิณจะพูดอยู่เป็นประจำว่า นโยบายที่เขามีความภาคภูมิใจมีนโยบายอะไรบ้างครับผลงานเขาที่เขาพูดอยู่เป็นประจำ สามสิบบาทรักษาทุกโรคนายแพทย์สงวนนิตยาลำพงศ์ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วเป็นมะเร็งนะครับและนโยบายอีกนโยบายหนึ่งที่นายกทักษิณพูดเป็นประจำคือนโยบาย กองทุนหมู่บ้านหนึ่งล้านบาทใครเป็นคนทำครับ
ใช้หนี้ ปัจจุบัน
ผมครับผมเป็นคนทำและเอาไปส่งให้ท่านประกาศขอยืมนโยบายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากนั้นก็นำไปหาเสียงทั่วประเทศทุกคนก็โอ้โหจะมีกองทุนมาให้เราหมู่บ้านอีกหนึ่งล้านเอาเลือกเลือกเลือกผู้สมัครของพรรคไทยรักไทยจนกระทั่งได้สองร้อยสี่สิบห้าเสียงมาเป็นรัฐบาลและวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ โอนเงินกองทุนบ้านก้อนแรก เจ็ดพัน กว่าล้านหลังจากนั้นโอนครบ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน หลังจากนั้นมีนายกคนใหม่มาก็โอนเงินเพิ่มโอนเงินเพิ่มปัจจุบันกองทุนบ้านมี สองแสน กว่าล้าน บางกองทุนมีถึง สามสิบ ล้านบาทนะครับแต่บางกองทุนก็อาจจะเสียหายไปก็มีอันนั้นคือนโยบายแรกที่ผมทำอ้าวใครเป็นอสมบ้างในห้องนี้อสม
ทำไมเป็นหลายตำแหน่ง
อสม
ทำไมเป็นหลายตำแหน่งจัง
อสมเมื่อก่อนเขาเรียกว่าผู้สื่อข่าวสาธารณสุขนะครับเริ่มต้นในสมัยของท่านปลัดกระทรวงท่านนายแพทย์อมรนนทสุดนะครับ และก็จะมีผู้ในการของทางสปสนะครับอ่าซึ่งท่านชื่อดรเมธี นะครับ ก็ได้ทำเรื่องนี้นะครับแต่เป็นอาสาสมัครที่ไม่มีค่าตอบแทนถูกไหมครับ ผมเองเห็นว่า ถ้าอาสาสมัครเราไม่มีค่าตอบแทนเราเสียเวลาไปช่วยทำงานถูกไหมครับ แต่ไม่มีอะไรให้กับเราเลยผมก็เลยคิดก็เลยส่งเรื่องนี้เป็นเป็นอาสาสมัครประชาชนทุกคนต้องมีรายได้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ นะครับโดยผ่านไปคุยกับท่านอเนกเหล่าธรรมทัศน์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ท่านบัญญัติบรรทัดฐาน เอานโยบายอาสาสมัครประชาชนทุกคนต้องมีรายได้เลยเกิดขึ้นครั้งแรกในปีห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับโดยคุณวิทยาแก้วพลาไดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับและก็คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เป็นนายกรัฐมนตรีก็เลยเกิดหกร้อยบาทขึ้นครั้งแรก นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับหลังจากนั้นผมก็มาทำให้กลัวว่าเราก็จะไม่พอก็เลยมาทำให้เป็น หนึ่งพัน บาทในสมัยของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีมติรัฐมนตรีวันที่สี่ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมก็เป็นประชาสัมพันธ์บอกกับพี่น้องอสมทั่วประเทศประมาณร่วมแสนคน ผมตั้งกลุ่มกองทัพคนเสื้อเขียวขึ้นมาแล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมไปว่าต่อไปนะได้ หนึ่งพัน ต้องเป็น สองพัน ต้องเป็น สามพัน ต้องเป็น ห้าพัน บาทและต้องมีชาวธุรกิจ ห้าแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาทตอนนี้อสมมีค่าตอบแทนค่าบริการเดือนละเท่าไหร่ครับ แสดงว่าผมทำได้ใช่ไหมครับ แต่ทุกคนก็บอกว่าเกิดขึ้นในสมัยท่านอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพราะ คนที่นำไปเสนอก็คือชมรมอสมแห่งประเทศไทยซึ่งได้ติดตามไปฟังเรื่องนโยบายนี้กับผมในเวทีต่างๆนะครับแล้วก็นำเสนอและได้ชาวธุรกิจไปเท่าไหร่นะ ห้าแสนกว่าบาทแล้วนะครับแล้วผมยังมีอีกว่าต่อไปต้องให้ใช้ก่อนล่วงหน้าเท่าไหร่ครับสองแสน ก่อนตายได้ใช้ก่อนนะครับดีไหมอ่านั่นแหละอ่ะอันนี้เกิดเป็นหัวเรื่องนะครับให้รู้ว่าสิ่งที่ทางสมาคมนวัตกรรมเพื่อชาวนาและเกษตรกรไทยกำลังจะทำอยู่ขณะนี้มันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับ เพราะคนที่ทำนั้นมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับและมีเครดิตวันนี้ผมมีพรรคการเมืองหลายพรรค ชวนผมไปทำนโยบายเชิญผมไปทำนโยบายนะครับซึ่งเป็นพรรคที่เคยเป็นรัฐบาลและเชื่อว่ากำลังเป็นรัฐบาลขณะนี้ก็กำลังที่จะผมก็คงจะส่งนโยบายให้อีกหลายนโยบายแต่ที่สำคัญคือร่างพระราชบัญญัตินี้ มีจุดสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ ชาวนาของเราส่วนใหญ่เมื่อก่อน จะมีเรื่องของอะไรบ้างนโยบายจำนำข้าว ตอนนี้โอ้โหเจ๊งบรรลัยวอดคดีความตามมาติดคุกติดตารางกันไปเยอะแยะนโยบายที่สองคือประกันราคาข้าวนะครับแต่